สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องครับ เอาคลิปนี้ครับพี่น้องเนาะพ่อฝันแม่นภูทอกครับผมครับงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 68 ครับมีเก่ามาเชียร์กับมา ตามแนวทางให้กับพี่น้อง FC เด้อครับผม ครับพ่อฝันแม่นภูทอกครับ ว่าหันเพิ่นกับฝันว่าผีสูญให้ครับพี่น้องเนาะครับ แล้วก็เป็นที่น่าเสียดายครับผมครับเตะก็ออกเบิ้ลพร้อม 00 ครับพี่น้องครับเอา ไปรับชมรับฟังน้ำกันเลยครับพี่น้องก่อนที่จะไป รับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับพ่อฝันแม่นภูทอก ก็มาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณพ่อเด้อครับผม เช่นเคยครับพี่น้อง ครับฝากเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์แล้วก็อูน้ำชัยเด้อครับผมไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับพ่อฝันแม่นภูทอกกันเลยครับ พ่อครับ
ผม
กับเก่ามาเชียร์สวัสดีพ่อฝันแม่นภูทอกครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับ กินข้าวแลงไปพ่อ
ต้มหอยกินเหมือนกัน
โอ้ต้มหมกหอยกิน <laughs> ครับผมกินง่ายๆครับพ่อ
ไปสิเป็ด ไปสิเป็ดเลยไม่ได้เป็ดมันไม่ได้ปลาก็เลยได้หอยมา
ครับ โอ้ต้มหอย ครับ มาตามแนวทางคือเก่าแล้วพ่อครับผมครับ
เออ เอาละติเนี่ย
ครับพ่อ
โอ้
ครับ
เลขเพิ่นเข้าหลายแล้วที่เนาะ
ครับ
พวกอาจารย์พวกเซียนเข้าหลายทุกคนละที่เนาะ
อันกับมาแน่ล่ะครับพ่อครับบ่ทันได้มาหลายปานใดครับ
โอ้
ก็เป็นเลขคำนวณส่วนมากครับผมครับ
เออ เอาเลขฟันไปสักก้อนกัน
ครับ เลขฝัน
เอา เอาเลข
เป็นจังไดพ่อ เรื่องเล่า
ฮะ
เรื่องเล่าความฝันเป็นจังได
โอ้เอาฟังความฝันเนาะ
ครับผม
เอาแปลตับแปลไว้กันเด้อกัน FC ก็ได้
ครับ
ฝันว่า ไปซื้อมอเตอร์ไซค์ ซื้อมาได้ไปซื้อแล้วเขาก็เอามาส่ง บัดยามเขาแจ้มาส่งมันบ่แม่นมันก็เป็นรถเก่า
ครับ
เก่าเก่ามอเตอร์ไซค์รุ่นดึกดำบรรพ์พุ่นละ
โอ้ซื้อบ่ตรงที่ให้มาบ่ตรงตามที่ไปซื้อบ่พ่อ
เออเก่าคักที่ ไป สตาร์ทขึ้นเบิ่งเนี่ยจักหนูจักกัน อันฝุ่นจังหยังพวกงอก
ครับ
ตะวันสัตว์แต่อยู่
ครับผม
ตะวันเก่าครับ เอาน้ำไปล้างออกวัด ล้างยังไงก็
อืม
เก่าคือเก่ารถบ่แม่นรุ่นบ่แม่นรถเก่าเด้รถรุ่นเก่าอีหลี
รถรุ่นเก่า
เก่าคักจังไว้บ่ ที่เนี่ยน้ำล้างได้ก็บ่ใหม่ขึ้น
ครับ ไปซื้อรถ
ล่ะมันโอ้ฝันแจ้งดี
ครับ
แต่ว่าผู้ออกมาส่งมันเด็กน้อยที่บัดนี้
เด็กน้อย
เออเด็กน้อย
เอารถมาให้มาส่ง
แต่ว่าผู้ใหญ่ที่เด็กน้อยๆส่ำอายุ2-3 ปีน่ะ
โอ้
มากว่า
ขี่มาได้เลยบ่
เออเราใช้รถใหญ่มา
อ๋อ
หางลงนะ
ครับ
แม่นเด็กน้อยแต่ว่าสิตียังไงเอา
มอเตอร์ไซค์
ยังต้องลองเวียนหน้าดู
โอ้ต้องให้พ่อตีแล้ว ครับ
ว่าสิเลขว่ามัน921เนี่ย
เก้า
เออตี92
หนึ่ง
เพราะว่าเด็กน้อยตอนหามลงมันอยู่ท้ายนะ
ครับ
เลยเอาเด็กน้อยไว้ท้ายเอาหนึ่งไว้ท้ายตี921
เก้านี่น้ำพ่อบ่ครับ
บ่มันเก่าเนี่ย
โอ้มอไซค์เก่าสองนี่เด้อพ่อ
สองกับมอไซค์เนี่ย
มอเตอร์ไซค์
มอไซค์เป็นสอง
มอไซค์เป็นสอง
เอาน้ำมาล้างมาหดเนี่ยเรื่องเด็กน้อยนะ
มอเตอร์ไซค์เป็นสองเก่าครับผม เด็กน้อยหนึ่งแต่ว่าก็มีสองล้อเนาะพ่อ
เออมีสองล้อยังว่าตี921นี่ล่ะ
921
เอา
เสียง
เล่นตัวนี้ละ
ครับผม
เอาโยโย่ไว้ก่อนเด้อ
โยโย่ไว้หมื่นโค้งสุดท้าย
เออการตัดก็สิได้21ตัวเดียว
ครับพ่อ
ตัดได้สำนัก
21ตัวเดียว โยโย่ไว้ก่อนครับผม 90% พุ่นละพี่น้องเนาะมือเลข
เอาเลขล่างให้บัดนี้ให้เลขล่างตั้งหาก
ให้เลขล่างตั้งหากที่พ่อ
หาเลขล่าง65เด้อบ่ต้องกลับ
65
เออ
โอ้นี่มาให้เลขล่างนำบัดนี้
เลขล่างตั้งหาก65ตัวเดียว
ตรง
บ่ต้องกลับผู้ใดกลับผู้นั้นเป็นปอบ
ๆโอ้ยพ่อก็ได้ <laughs> ซื้อลอตเตอรี่แล้วพ่อบ่ซื้อ56ซื้อ65เลยบัดนี้ ครับ <laughs> 65เอาจังใดคือมามีเลขล่างเป็นนั่นมาเปล่าบัดนี้
มันฝันสองเที่ยว
อ๋อ
อันฝันเห็นผู้ชายซุ่ม เขาเคยเป็นหกนะ
ครับ
เขามาส่วนไปตึกป่าแต่ว่าบ่ได้ท่านไปตึกหรอกเขามาส่วนไปตึกป่า
ครับ
มีผู้ชายนะ ซุ่มผู้บ่าวมันเป็นห้า
ครับ
มีผู้หนึ่งเป็นหกไปเหมือนกันนะเลยแปล65
65ตรงๆอันนี้พิเศษให้
อันนี้ทาง
อันนี้เป็น
อย่ากลับเด้อ
ครับห้ามกลับ
ผู้ใดกลับชาติหน้าขอให้เป็นมัน
<laughs> ขอให้มาเถอะพ่อ <laughs> ครับ ขอให้มาเด้อพ่อ
โค้งสุดท้ายก็มีเนาะ
ครับผมโค้งสุดท้าย
ได้แต่เส้นเน้นให้
โค้งสุดท้าย มื้อนี้ออกวันที่ 16นะพ่อโค้งสุดท้าย
อันนี้ เป็น ล่างไว้ก่อน
ครับ65ตรงๆเลยครับ921ตัดเลน 21ครับผม
921 เสียงมึงดู
เอาไปเสี่ยงดูครับพี่น้อง
ผู้ใด
ตีซอยกันก็พอก็ได้ มอเตอร์ไซค์เก่าเด็กหน่อยเอามาส่งครับผม ครับ มอเตอร์ไซค์เก่า เก่านี่คือเก่าเด้อครับผมมอเตอร์ไซค์นี่เป็นน้ำสองแล้วก็เด็กหน่อยหนึ่งครับ มีสองหลอดครับ เอาพิเศษให้เลขล่างห้ามกลับครับผม ห้ามกลับ จากวันที่15 16นะพ่อ ครับ
คนบ่ค่อยหลายดอกเพราะว่ามันย้ายมาใหม่
ย้ายไปใส่อีกแล้วพ่อ
ว่ามันก็ย้ายมาใหม่คนบ่ทันรู้จักดีปานใดนะ มีก็สิมีอ้อมแอ้มว่าหั่นละ คนไทบ้านนั่นละ
เอา บ่ได้อยู่หม่องเก่าบ่พ่อ
บ่ย้ายมาใหม่
ไกลบ่พ่อไกลจากเก่าบ่
โอ้ไกล
เอ้า หม่องเก่าก็ส่งคือเด้อพ่อ
มันบ่ซื่อกับเฮาแหม มันตัวเฮาหั่นน่ะ
หึ อ๋อ
ผู้นั้นตัวผู้นั้นเอาหน้าเฮาไปขายจังซี่ก็ว่าเสีย เขาถือแล้วเก็บเงินเขาผู้ละ400
หมายถึง
500จังซี้
หมายถึงคนบ่พ่อ
ปรับบอก นะ
คนบอกว่าเป็นผีบ่บัดนี้
คน
โอ้
ผู้ไปอยู่นำหั่นนะ
ครับ
ไปเอาเงินนำเขาผู้ละ400 500จังซี้ ซุมเขาถือหั่นน่ะ
อืม ครับ
ว่าพ่อบอก วันนี้ครับ คนมาก็ไปเก็บเงินนำเขาอีก
โอ้
รับความบอก นี่ หน้าพ่อไปขายหมดเนี่ย
คือเป็นจั่งซั้น เอาละพ่อมาจั่งซี้ พ่อมากับไผอีกล่ะบัดนี้
มาเขาเจ้ามาอีก มีคนมารับช่วงต่ออีก
ครับ ไกลเติบอยู่ติพ่อ
โอ้ ไกลเติบอยู่
ครับ ไกลมาทาง ย่นมาทางเพีย ไปทางหน้าอีก
มาทางเฮาอีก
อ๋อ <laughs> ครับ
นี่ละ มอสิฮอดทางโคนนี่ละ
โอ้ ยังอยู่ฝั่งพุ้น ครับพ่อ เอา ค่อยๆ มาครับพ่อ รักษาสุขภาพครับผม ครับ เอา เก้ามาเชียร์ก็สิรบกวนพ่อส่ำนี้เด้อครับพ่อ
ครับ
ขอบพระคุณพ่อครับผม
ครับ
สวัสดีครับ เอาครับพี่น้องครับผม ครับ เพิ่นฝันเด้อครับพี่น้องเนาะ ครับ ก็สองสามมื้อก่อนหน้านี้แหละครับผม เพิ่นขอไปเสี่ยงก่อนก็เลยมานัดกันมื้อนี้ครับพี่น้องเนาะ ครับผม พ่อฝันว่าไปซื้อมอเตอร์ไซค์ใหม่ แต่ว่าเขาเอามาส่งแล้วเป็นคันเก่าครับผม ครับ รุ่นเก่าครับพี่น้องเนาะ เพิ่นก็เลยตีเลขเป็น 9 นี่คือมอเตอร์ไซค์เก่าเด้อครับผม 2 นี่ก็คือนามมอเตอร์ไซค์ครับพี่น้องเนาะ แต่ว่าก็เป็นสองล้อครับผม เพิ่นก็เลย พ่อบ่ได้ตีเลข 0 นะครับผม ล้อมอไซค์ พ่อตีเลข 2 ครับพี่น้องเนาะ นามมอเตอร์ไซค์ แล้วก็เด็กน้อยครับผม เป็นคนเอามาส่งครับ โจมอยู่ทางท้ายก็เลยเป็นอยู่ท้ายได้ครับผม เป็น 921 ครับพี่น้องครับ หรือว่าตัดเลน 21 แต่ว่าเลขพิเศษมาให้ครับผม เพิ่นฝันสองรอบ เพิ่นก็เลยให้ล่างครับพี่น้องเนาะ อีกตัวหนึ่ง ห้ามกลับเลยครับผม ครับ <laughs> เพราะว่าห้ามกลับ เน้นตรงๆ 65 ครับพี่น้อง 65 เอาพิจารณาเบิ่งเด้อครับพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นก็ให้ซ้อมไว้ก่อนก็ได้ครับผม มักจั่งค่อยเอา เพราะว่ามาเบิ่งโค้งสุดท้ายเทื่อหนึ่งครับพี่น้องเนาะ ประมาณวันที่ 15 แต่ว่าพี่น้องเอฟซีก็ลองเสี่ยง เอาไปเสี่ยงเบิ่งกันก็ได้เด้อครับผม เลขสองคู่นี่ 921 กับ 65 ครับผม เอามาฝากพี่น้องเอฟซีแหละครับผม พ่อฝันแม่นภูทอกครับ ท้ายคลิปนี้เก้ามาเชียร์ก็ขออวยพรให้พี่น้องเอฟซีโชคดี ถูกหวยรวยเงินไปนำกันเด้อครับผม ในงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 68 สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ